โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องวิธีพาสินค้าของคุณเนี่ยเข้าสู่ Metaverse นะครับอ่าสำหรับในยุคนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครขายของออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยนะบางคนไปเปิดเพจขายใช่ไหมบางคนไปยิง ad ขายใช่ไหมหน้าร้านออนไลน์นะสำหรับยุคปัจจุบันนี้คืออะไรรู้ไหมฮะคือเว็บไซต์ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับหน้าร้านของเราจะไม่เพียงแค่เป็นเว็บไซต์ธรรมดาแล้ว มันจะเป็นช็อป ทรี ดี นะครับ เป็นหน้าร้านแบบสามมิติแบบหน้าร้านแบบ ทรี ดี เป็นหน้าร้านเสมือนจริงอ่ะนะครับ นั่นคือมันจะยกไปอยู่ใน Metaverse นะครับอ่าเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ตอนนี้เนี่ยเปิดหน้าร้านแบบออฟไลน์อยู่นะครับ แล้วก็เจอโควิดนะครับทำให้แบบบางทีต้องปิดหน้าร้านไปเนี่ยก็มีหลายคน บางทีคนไม่เดินใช่ไหมบางคนคนเดินห้างน้อยลง คนเดินตลาดน้อยลงไปที่หน้าร้านน้อยลงเนี่ย คนอยู่บนโลกออนไลน์กันหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอาหน้าร้านของเราเนี่ยนะครับ เอาสินค้าเอาธุรกิจของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นโลกออนไลน์ธรรมดาแบบที่เราอยู่ในยุคนี้นะครับ ต่อไปมันจะเป็นช็อปเสมือนจริงนะ มันจะเป็นหน้าร้านในโลกของในโลกเสมือนเลยว่ากันเถอะ ในโลกของ Metaverse นะที่ทุกอย่างจะเป็นสามมิติ ทุกอย่างจะเป็น ทรี ดี นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าเราสามารถที่จะออกแบบออกแบบหน้าร้านของเราได้ ให้เป็นแบบห้องจริง ๆ เลย เป็นแกลเลอรี่ได้เลยนะครับ เป็นแกลเลอรี่ เป็นโชว์รูมว่างั้นเถอะนะครับ เหมือนจริง แล้วก็มีสินค้าแบบเสมือนเนี่ยให้คนเนี่ยให้คนที่เข้าไปอยู่ใน Metaverse เนี่ยได้เห็นได้จับต้องได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดจากยุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบันเนี่ยเอ่อเป็นหน้าร้านแบบเว็บไซต์นะครับที่มีรูปมีวิดีโอธรรมดาธรรมดาเป็นแบบสองมิติเนี่ยแต่ต่อไปนะครับมันจะเป็นแบบสามมิติมากขึ้นนะครับ มันจะเป็นแบบเหมือนจริงนะครับ สามารถเข้าไปเดินในห้องนั้นได้ สามารถเข้าไปเดินในโชว์รูมได้จริงเลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่านับตั้งแต่จากนี้ไปนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะต้องเรียนรู้วิธีการนะครับ ในการอัปเกรดแปลงสินค้าของเราเนี่ยที่เป็นสินค้าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยให้ไปเป็นโมเดลสามมิติให้ไปเป็นสินค้าแบบเสมือนจริงนะเพื่อเอาไปใช้ใน Metaverse อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะที่ผมจะเอามาลงวิธีการเข้าไปอยู่ใน Metaverse แล้วก็สร้างรายได้จากนั้นนะ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผมครูโทนี่ สวัสดีครับ